ในช่วงระยะเวลาหนึ่งผมเชื่อเลยเลยว่าทุกๆคนแล้วจะต้องเคยเล่นเกมเกมนี้อย่างแน่นอน เกมหนึ่งในเกมในตำนานที่ไม่มีใครเคยลืม เกมที่มีชื่อว่า Tom เกม Tom นั้นเปิดตัวครั้งแรกเมื่อตามที่ผมจำความได้คือน่าจะประมาณ สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด มั้งผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ซึ่งไอเกม Tom เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบว่าให้ผู้เล่นนะเลี้ยงทอมเว้ย และนอกจากนี้เกม Tom ยังมีเกมเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ต่อจิ๊กซอว์ ฮอกกี้เวอร์ชันฟุตบอล เกมยิงบล็อก เป็นเกมที่เราจะได้ลูกปืนใหญ่แล้วก็ยิงใส่บล็อก เพื่อให้บล็อกแตกและให้บล็อกมาถึงจุดสีแดงที่มันขีดอยู่ ลูกโป่งเวอร์ชัน Candy Crush กฎเกมง่ายๆ คือต้องให้ลูกบอลที่มีเลขหายไป ไม่นั้นเราก็ไม่ชนะ Tom Up เกมที่เราจะได้รับบทเป็นทอม เวอร์ชันกินผลปีศาจตัวยืดได้ และเราต้องพาให้ทอมไปที่จุดสูงสุดให้ได้ และห้ามตกเด็ดขาด เกม Tom Joe เกมผจญภัยง่ายๆ ที่เราจะต้องเดินไปเรื่อยๆ Subway Surfers เวอร์ชันทอมขี่รถ วิธีการเล่นก็ง่ายๆ ก็แค่อย่าไปชน ไม่งั้นเราก็เออชิบะ Monster โควิด วิธีการเล่นง่ายๆ คือต้องเรียงตัวที่เยอะๆนั่นแหละให้ตัวมันแตก ยิงลูกบอลเรียงสีและก็สีจะตกลงมา ไม่ให้ห้ามถึงลงพื้นไม่นั้นก็แพ้ คิดเลขมหาปลัยคิดยังไงก็คิดไม่ออกเพราะยากเกินไปเพราะกูมันโง่ เปียโนทอมกดไปเรื่อยๆ ห้ามกดพลาดถ้าพลาดก็แพ้ ท่อระบายน้ำทอม ชื่อมันแปลกๆว่ะ จับที่สีแล้วชี้ลูกศรไปหาสีอื่นให้ถูกต้อง เออแฟปปี้ทอม เกมเฮียเลย จับคู่รูปภาพ ความจริงผมก็จับถูกแล้วนะทำไมไม่ได้วะ ต่อเค้ก เออและนอกจากนี้เกมทอมยังมีระบบเยอะแยะมากมายให้คุณได้เล่น ไม่ว่าจะพาเขานอน พาเข้าห้องน้ำ พาเขาเล่น หรือว่าทำอะไรก็ตาม ซื้อของทำอะไรได้หมดไปเที่ยวประเทศอื่นก็ได้ และพวกเราจะคิดถึงนายทอม ถึงนายจะไม่มีค่าก็ไอ้เหี้ย